รายงานความคืบหน้าน้องลูกจันทร์แสนดีค่ะ หลังจากมีพี่ตัวโตเริ่มเข้ามาใกล้จุดที่วางอาหาร น้องลูกจันทร์ก็หนีลงมาบริเวณที่พักในสวนที่อยู่ชายป่า กองอาหารที่วางไว้ให้จุดเดิมบนเขาก็ไม่มีร่องรอยไปกิน แต่น้องลูกจันทร์มากินอาหารที่กองไว้ตรงที่พักชั่วคราวของชาวสวนแทนค่ะ และไปทำข้าวของเขาพังไปอีก แถมด้วยฝากอึทิ้งร่องรอยไว้ด้วยค่ะ พี่ลูกจันทร์ช้างพังพี่สาวของมีนาเองค่ะพี่ๆเจ้าหน้าที่และพ่อเขียวจึงตัดสินใจย้ายกองอาหารมาไว้ที่หน้าที่พักบริเวณนั้น ซึ่งเป็นจุดที่น้องลูกจันทร์ก็เคยมาหากินให้ชาวบ้านเห็นอยู่บ่อยๆค่ะ เจ้าหน้าที่ได้ย้ายกล้องดักถ่ายตามลงมาด้วย ทีนี้ก็ง่ายต่อการให้อาหารไม่ต้องเดินขึ้นเขาไปไกลๆ และล่าสุดจุดที่วางอาหารให้น้องลูกจันทร์กล้องจับได้ว่าพี่ตัวโตมาจัดการอาหารของน้องลูกจันทร์เรียบร้อยโรงเรียนช้างไปแล้วค่ะ กินได้ไม่มีใครว่า แต่พี่ช่วยไปตามน้องลูกจันทร์กลับมาให้แม่ๆด้วยนะคะพี่ ถ้ามีความคืบหน้าแอดมินจะมาอัปเดตให้ทราบต่อไปค่ะ รวมส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่พ่อเขียวและน้องลูกจันทร์กันนะคะ ขอขอบคุณคลิปจากกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ